เลือกเอา
วันนี้บริหารมาฮอดอหย่างนี้เรื่อง
บ้านปลาข้าว
บ้านปลาข้าว
อำเภอเมืองอำนาจ
บ้านปลาข้าวอำเภอเมืองอำนาจเจริญ สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
เอิ้นมาหยังกะ
ฮะ มาเบิ่งรถให้นี่แหล้วมันบ่เคยเบิ่ง
บ่ ก็จังส่งรูปมัน คนให้ไปมื้อนี้
<laughs> ให้เนาะบ่เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
<laughs> สิเว้าหยังก็บ่เว้าไปส่งรูปไปน้ำลายรูปคนให้เนาะ โอ้ยได้บริหารสันนิษฐานว่าจังได๋ผู้ลูกชายบ่สวัสดีครับเสี่ยครับ
ครับ
รถเกียรติเพิ่นก็มี ผู้ใดบ่มาจำนำไว้บูดเงินหลายเพราะฉะนั้น เอิ้นจ้อยบ่ป๋าจ้อย
ครับ
โหลดอื้ออ้าอื้ออ้า พี่น้องให้มาจักปีละสองแรง
ครับ
เอาเดี๋ยวผมจะวัดแบบผมเว้าไว้ละ
ครับผม
บ่ตัวกันได้ดอกเพราะว่าค่ามันจะขึ้นนำเกวัด อาจารย์เกี้ยมเอาอันนี้มา จดไว้ สมมุติมาจด เขียนหนังสือเป็นว่า มาเขียน ว่าแล้วจะเป็นไปนายสตาร์ทเครื่องเบิ้งบาดนี่ ใส่เกียร์ถือเอาไว้อาจารย์ แดน เดินเบาก่อน สตาร์ทเดินเบาก่อนดูที่ขึ้นกี่ปอนด์ เอาจดเปิดอาสมมติไว้อาจารย์เกียบ หนึ่งไพลอต ขึ้นเท่าไหร่แดน บักเกียบมาจดน้ำหัวหน้าแดน จดค่ามันหนึ่งไพลอต
ไม่เนาะ
เสียไปว่างหยังละหันก็ว่างถือเขียนไทยก็จะเขียนได้ตัว นี่ป๋ามาเบิ้งเนี่ยเพชรเชอร์มันน่ะ นี่เดินเบา
เท่าไหร่
ตอนนี้500เนาะ โอ้ยโทษ
500
เอาเร่งเครื่อง
เด้ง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 
เร่งสุด เร่งสุดเลยป๋า
เด้งชุด ไปเลย
เร่งสุดเลย ก็เร่งน้อยๆแท้
ชุดแหละ
ขยับอีกเบิ่งนะมาเร่งในซ้ำมันบ่ละขยับโตนมึง เสียงเครื่องคือดังสัตว์ ขึ้นเท่าไหร่แดน อ้าวเร่งไป600หลายก็กัน100ระวังเบากับเร่งอ้าวยกขึ้นเบิ้ง ยกขึ้นยกลง เร่งอัตโนมัติมันทำงานเป็นบางอันบ่ เป็นไงแดนมันขยับไปขยับมาไหม ไม่ ยังอยู่ เอาเบาเบา มันขึ้น600เท่ากันหมดแล้ววะ โอเคเอาดับก่อนมาเนี่ย
ก่อน
ดับแล้ว อ้าว ดับเลย ดับเลย
คอนโทรลมือ
เออ ไปวัดคอนโทรลมือก่อนบาดนี้ คือตอนนี้เนี่ย ปั๊มน้อยมาจ่ออยู่คอนโทรลมือเฮาแล้ว 600 เบิ่งว่าคอนโทรลมือเฮาสั่งงานออกมานั่น มัน 600 บ่ เออ เพื่อเป็นหยังว่าติ เพื่อเบิ่งคอนโทรลมือ คอนโทรลขาเฮานี่ มันรั่วภายในบ่ เออ เอาจั่งซี้ก่อน อันนี้แรงดันต่ำ เฮาจั่งสิมาวัดแรงดันสูง บาดแรงดันสูง ปกติรถเฮามันสิอยู่ประมาณ 5,000 ปอนด์นี่ รถมันสิบ่โหลด เออ เฮาจะเบิ่งว่ามันโหลดย้อนเครื่องหรือโหลดย้อนระบบไฮดรอลิก
ครับ
คันมันซ่อมเดาแล้วมันเบิดเงินหลาย